เช็คสิทธิ์และเงื่อนไข โครงการคนละครึ่ง แจกเงิน สามพัน บาท ร้านค้าและประชาชนทั่วไป ลงทะเบียนเมื่อไหร่ยังไง เช็คได้เลยครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับ พอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆ ก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผมครับผมสำหรับโครงการคนละครึ่งนะครับ จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ คือส่วนแรกก็จะเป็นสำหรับร้านค้า ส่วนที่สองก็เป็นสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับสำหรับร้านค้าจะลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับ เริ่มลงทะเบียนในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ประมาณปลายอาทิตย์หน้า ซึ่งร้านค้านั้นจะต้องเป็นร้านอาหาร หรือร้านเครื่องดื่ม ซึ่งเป็นร้านค้าทั่วไปนะครับและไม่เป็นนิติบุคคล ไม่เป็นธุรกิจแฟรนไชส์และสามารถรับเงินผ่านแอปถุงเงินนะครับ พ่อค้าแม่ค้าคนไหนที่ยังไม่มีแอปถุงเงินก็ดาวน์โหลดแอปถุงเงินมาติดมือถือไว้ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ถนัดการลงทะเบียนออนไลน์ก็เตรียมไปที่สาขาของธนาคารกรุงไทยก็ได้นะครับเอาล่ะครับสำหรับประชาชนทั่วไปก็จะเริ่มลงทะเบียนในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เริ่มตั้งแต่หกโมงเช้าถึง ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับ โดยผู้ที่สามารถลงทะเบียนได้นั้นก็คือจะเป็นคนไทยนะครับ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และไม่เป็นผู้ถือบัตรผู้มีรายได้น้อย หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือที่เรียกติดปากว่าบัตรคนจนนั่นเองครับ โดยสามารถจองสิทธิ์ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม เช่นกัน สำหรับเงื่อนไขการใช้จ่ายเงินนะครับ จะเริ่มใช้จ่ายในโครงการได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป เริ่มตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยรัฐบาลกำหนดช่วยจ่ายค่าซื้อสินค้าวันละไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทนะครับหรือไม่เกิน สามพัน บาทต่อคน สำหรับคนที่ซื้อสินค้านะครับ จะต้องจ่ายผ่านแอปเป๋าตัง โดยนำแอปเป๋าตังไปสแกนกับถุงเงินนะครับของร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ นอกจากนั้นก็ยังมีโครงการเพิ่มวงเงินซื้อของกินของใช้ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สิบสี่ ล้านคน จาก สองร้อย บาทถึง สามร้อย บาท เป็น เจ็ดร้อย บาทถึง แปดร้อย บาทนะครับ เป็นเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ รวมเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับ พอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆ ก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผม